โอ้ เออ เออ เด็กน้อย เออ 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 นี่ เด็กดื้อแล้ว โอ้จะกัดออกให้หมดเลย เออ เออ กัดออกให้หมดเลย ไม่ให้เหลือชิ้นดีเลย เปนี่ เออ เออ เอ้ย ขนาดขาเจ็บได้นี่ ขนาดขาเจ็บนะ
เอ้ย
พอแล้ว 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 เด็กดื้อ ไปเดินเดินเดินออกกำลังกายไปทางนู้น ไปเดินไป พา
แล้วโอ้
พาเดินไปทุ่งนา เดินทุ่งนาก่อน ออกกำลังกายก่อน เออ ไป เดินออกกำลังกายก่อนเด็กน้อย ขาจะได้หายเจ็บไวๆ โอ้โอ้แม่เขาห่วงนะ อุ้ยแม่นะลุงเขาห่วง ห่วงต้นกล้วย เอามาเอาแม่ นี่นี่ปะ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  ปะปะปะ
โอ้ย กูเลยกันแล้วนะเว้ยจะเป็นยังเว้ย
ไปแล้วค่ะ เดินออกกำลังกายก่อนเด็กน้อย เดินก่อนเดินก่อน โอ้คุณแม่เขาก็กลัวลูกชายกินต้นกล้วย เดินไปออกกำลังกายขาก่อน จะได้หายเจ็บขา ไปนู่นแหละ เออ โอ้โอ้โอ้ยกขา เออ ยกขา ลากขาไปละเด็กน้อย ลากขาไปละ เดินไปลูกเดินออกกำลังกายไป เดินออกกำลังกายไปเลย โอ้ย เอ้ย ค่อยๆยกเลย ค่อยๆยกขานะเด็กน้อย เอามีการถอยกลับคืนอีก อ้าวคุณแม่ คุณแม่ก็ห่วงต้นกล้วย เอารีบกินให้หมด เดี๋ยวลูกชายกลับมาแล้วคุณแม่เอ้ย เฝ้ากินให้เบิด เออมาแล้วเด้อเนี่ยมาแล้วเด้อ เด็กหน่อยมาแล้วเด้อ อยากลงน้ำนั่นนั่น ดูแล้วอะ ดูแล้วเด็กน้อยอยากลงน้ำ อยากลงน้ำบ่ เอ้ย ขาเจ็บอีกแล้ว หนูเจ็บขาเหรอครับ เด็กน้อยเอ้ย เจ็บขาบ่ เอ้ย แล้วผลสุดท้ายก็มาที่เดิม ตรงหนูชอบตรงนี้ หนูชอบตรงนี้ หนูก็มาที่เดิมตรงนี้ มันจะเหยียบแก้วเหยียบอะไรตรงนี้แหม มาเอาไปมาเอาไปเร็ว จะเหยียบแก้วอะไรนี่ กลัวมีแก้วมีอะไรอยู่ตรงนี้นี่ เอ้าบ่ได้ธรรมดาเด้นี่ จ๊ะเอ๋ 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 ทำอะไร ทำอะไรอยู่ตรงนั้น ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ เออ ความพยายามจริงเลยเนาะ เอา เออ ดูดูดู จะเอาให้ขาดให้ได้อะ